สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้อีกเช่นเคยเป็นวันศุกร์นะคะ อากาศเย็นมากเลยนะคะ เย็นนะคะ ตื่นเช้ามาแบกเสื้อกันหนาวมาสายๆมาแล้วก็ร้อนแบบนี้แหละค่ะ ออกไปขายของ ร้อนแบบนี้ค่ะ เราก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้วรดาก็จะมีเสื้อสินค้าดีๆ มาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเหมือนเคยนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้ว หากท่านใดอยากซื้อฝากคุณย่าคุณยายเริ่มซื้อเลยนะคะ เพื่อส่งสินค้าไปถึงท่านท่านก็จะได้มอบให้ช่วงเทศกาลปีใหม่เลยเนาะสินค้าทุกอย่างพร้อมแบ่งปันให้ท่านไปถึงหน้าบ้านนะคะ ในคลิปนี้เรามีเสื้อมานะคะ ช่างทึ่งเอามาส่งเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะคะวรดาก็เลยมาขึ้นนะคะ มาขึ้นรายคลิปให้ท่านเลยนะคะ เป็นสินค้าผ้าดักแด้และผ้าคามนะคะ แต่เราจะลดราคาจัดโปรเลยนะคะ ช่วงใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอันไหนที่จัดโปรได้วรดาก็จัดโปรไปเลยนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าทุกอย่างเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้าน ท่านไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าสินค้าจะไม่ถึงมือท่านถึงแน่นอนตรงปกชัดเจนทุกผืนทุกชิ้นนะคะวรดาก็กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เมตตาอุดหนุนวรดามาตลอดนะคะ โอเค เพื่อให้ท่านได้สินค้าดีๆงามๆวรดาก็จะมาสตาร์ทให้ท่านเลยนะคะ สตาร์ทคือเป็นเสื้อดักแด้นะคะ เสื้อดักแด้ เป็นเสื้อดักแด้เป็นผ้าซิ่นที่วรดาโชว์ขายนะคะ สวยเห็นไหมคะ ตัดขึ้นมาแล้วสวย จริงๆ เสื้อรุ่นนี้ต้องขายอยู่1,800นะคะ อก 44 ใหญ่มีกระเป๋าสวยงามใส่สบาย แต่วรดายังจัดโปรให้ท่านนะคะ เหมือนกับตัวเล็กราคาทั่วไป 1,200 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจรีบทักเลยนะคะ อันนี้วรดาจัดโปรให้ท่านเพียง 1,200 บาทนะคะ ดูลายดูเชิงของเขา สวยค่ะผ้าดักแด้เหมือนผ้าไหมเลยนะคะ เรียกว่าดักแด้ใยไหมเนาะเราก็ให้ท่านพิเศษ 1,200 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจรีบทักมาเลย สินค้าของเราทุกอย่างมีกิ่งพร้อมขายทุกอย่างมีพร้อมส่งให้ถึงหน้าบ้านนะคะ อันนี้อก 44 นะคะ ใส่สบายกระเป๋าใหญ่นะคะ กระเป๋าใหญ่ตึ้งเลยนะคะ ใส่ได้สุดยอดเลยนะคะ ก็ใหญ่นะคะ สวยใส่สบายทรงเดียวกันแต่คนละเบอร์นะคะวรดาก็ตัดมาง่ายๆเบาๆให้ท่านนะคะ 1,200 บาทตัวนี้อก 46 นะคะ ท่านใส่สบายสบายนะคะ ใส่ผ้าดักแด้ไม่ต้องกังวลว่ามันจะดึงจะเกาะนะคะ ผ้าของเขาเนื้อแน่นมากเลยนะคะ เราก็จัดโปรให้ 1,200 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ สินค้าปีใหม่ไม่มีมาอีกแล้วนะคะ เพราะว่าช่างแต่ละคนก็เริ่มจะหยุดแล้วนะคะ แต่ก็ยังเหลืออยู่อีก2เจ้านะคะ ที่จะมาส่งก็จะพอมีมาอัดกันไปเรื่อยๆ แต่เป็นคนละอย่างค่ะ เป็นกางเกงเป็นอะไรประมาณนั้นเนาะแต่เสื้อนี้เราจะเหลืออยู่อีกเจ้าหนึ่งแต่คนละทรงค่ะ ถ้าท่านอยากได้ทรงนี้รับไปเลยนะคะ เพียง 1,200 บาท สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าทุกอย่างเรามีแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราชัดเจนนะคะ เราขายตรงหน้าปกชัดเจนทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ 1,200 บาทอก 46 นะคะ ตัวนี้อก 46 นะคะ ค่ะ อันนี้เป็นผ้า สี่ตะกอลายลูกแก้วอย่างดี แต่เป็นผ้าผืนสั้นนะคะกว้างเท่ากันแต่วรดาเลยไปตัดมานะคะ ใส่สบายสวยนะคะ อันนี้อก 38 39 ใส่ได้ใส่สบาย วรดาจะจัดโปรนะคะ เพื่อเอาสินค้าเอาผ้าออกเท่านั้น ตัวนี้ 1,000 บาทนะคะ ไม่มีกำไรมีแต่ราคา ช่างและค่าตัด 1,000 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ วรดาขายเบาๆชิวๆวรดาจะเป็นคนขายของพอดีพองาม อันไหนที่ลดได้วรดาก็ลดนะคะ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทอก 38 ใส่ได้ถึง 39 นะคะ พิเศษเลยดูแขนนะคะ สวยน่ารักน่ารักนะคะ 1,000 บาทนะคะ แล้วเราก็จะมาตัวนี้นะคะ อันนี้ก็เพิ่งตัดมานะคะ อก 40 ตัวนี้สวยผ้า นี่ค่ะ ผ้าสวยนะคะ ตัวนี้ผ้าสวย ผ้างามเป็นผ้าสี่ตะกอ สายฝนดูวรดาให้ช่างตัด นี่ค่ะ ตัดแขนแบบใหม่เลยนะคะวรดาก็จัดโปรให้ท่านนะคะ 1,100 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจรับนะคะ ลายนี้มี 2 ตัวเห็นไหมคะ เย็บแล้วก็จัดตะเข็บอย่างดีเลยนะคะ เราพิเศษให้นะคะ 1,100 บาทอก 40 นะคะ ตัวนี้ท่านใดสนใจทักมานะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าทุกอย่างเรามีแท้แน่นอน เราแบ่งปันให้ท่านสุดๆนะคะ 1,100 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจเอาไปฝากคุณแม่คุณยายได้นะคะ 1,100 บาทนะคะ ต่อมาอีกตัวนี้นะคะ อันนี้อก 42 ทรงเดียวกันแขนเดียวกัน แต่คอคนละแบบท่านดูคอคอเจาะฉลุนะคะ เพิ่งมาบรดายังไม่ใส่ป้ายผ้าคามเลย นี่ค่ะสวยสินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายนะคะ อันนี้อก 42 นะคะ อก 42 ใส่สบายสวยงาม ทุกสิ่งทุกอย่างมีแท้แน่นอนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีชัดเจนนะคะ ทุกอย่างเรามีแท้แน่นอนนะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปกทุกผืนทุกอันให้ท่านเหมือนกัน 1,100 บาทนะคะ อก 42 นะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ อก 42 นะคะ อก 42 ชัดเจนนะคะ ตรงหน้าปกนะคะ ค่ะ อก 40 อก 40 แขนกระดิ่งแยกเหมือนกันนะคะ แต่แขนคนละสไตล์นะคะ แต่ใกล้เคียงกัน อันนี้อก 40 วรดาก็ยังจัดโปรให้ท่าน 1,100 บาทเหมือนกัน ท่านใดสนใจทักมานะคะ อันนี้ number 6 นะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าทุกอย่างเรามีแท้แน่นอน เราพร้อมแบ่งปันให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ วันนี้เรามาจัดโปรสุดๆ 1,100 บาทนะคะ อก 40 ท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ค่ะยังมีสินค้าพร้อมให้ท่านนะคะ ท่านใดสนใจรีบรับเลยนะคะ เป็นผ้าลายหมี่สวยมากนะคะ อันนี้เราเคยขายไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้อก 42 นะคะ อก 42 นะคะ เราแบ่งปันให้ท่านนะคะ อก 42 นะคะ 1,200 บาทผ้าลายหมี่สวย ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ สินค้าไม่ได้มีตลอดนะคะ บางช่วงก็ไม่มีนะคะ 1,200 บาท ท่านใดสนใจรีบๆเลยนะคะ ทุกอย่างเรามีกำหนดทุกอย่างเรามีขายหมดนะคะ แน่นอนค่ะ 1,200 บาทนะคะ แล้วก็จะมาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เคยมีนะคะ ลายเดิมสวยอก 44 นะคะ ซื้อไปฝากคุณแม่ได้เลยนะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอัน 1,200 บาท ท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามา ท่านใดอยากได้มาเลยนะคะ สินค้าของเราโอเค สินค้าของเราโอเคจริงๆนะคะ เราแบ่งปันให้ท่าน 1,200 บาทเท่านั้น ราคาพิเศษชิลๆเลยนะคะ แล้วเรามาเสื้อตัวนี้นะคะ อันนี้อก 42 นะคะ อก 42 ใส่สบายนะคะ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อตัดแบบตัวสั้นนะคะ ใส่ง่ายๆเบาๆ เป็นเสื้อคามสกลนครเราโดยตรง number 9 เราก็แบ่งปันจัดโปรให้ท่าน 1,200 บาท หากท่านใดสนใจรีบทักเลยนะคะ ทุกอย่างมีจริงพร้อมขาย ทุกอย่างมีแท้แน่นอน สอยตัวนี้ลงมา ทุกอย่างมีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เราแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ 1,200 บาทนะคะ จัดโปรซุปเปอร์โปรให้นะคะ เสื้อ2ตัวนี้ทรงเดียวกันนะคะ ทรงเดียวกันนะคะ แต่คนละเบอร์ ตัวนี้ 44 ตัวนี้ 42 นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักมาเลยนะคะ ตัว 44 นะคะ เดี๋ยววรดาดูให้ชัดเจนก่อนนะคะ โอเค ตัวนี้ 44 นะคะ ตัวนี้อก 44 นะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่านนะคะ 1,200 บาท อก 44 ใส่สบายนะคะ มีกระเป๋าใหญ่ใส่ง่ายๆ เป็นผ้าคาม4ตะโกนะคะ เราแบ่งปันท่าน 1,200 บาท สุดๆ ซุปเปอร์สุดๆ นะคะ ต่อมาเป็น number 11 คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้อก 46 นะคะ คือด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ สวยใส่สบายนะคะ ดูทรงของเขามีกระเป๋าเรียบร้อยนะคะ เราก็แบ่งปันท่าน 1,200 บาท หากท่านใดสนใจรีบทักเลยนะคะ ทุกอย่างมีจริงพร้อมขาย ทุกอย่างมีแท้แน่นอนแบ่งปันนะคะ ในราคาจาก 1,800 1,600 เราขายเพียง 1,200 บาทเท่านั้น ชัดเจนนะคะ ปกสไลด์นะคะ สไลด์ของเราเราก็มาแบ่งปันให้ท่านพิเศษเหมือนกันแบ่งปันสุดๆเลยเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเรามาโอเคนะคะ เราแบ่งปันให้ท่านช่วงเทศกาลใกล้ปีใหม่แล้ว เราลดได้เราก็ลดไปเลย เราจะไม่ตึงราคานะคะ สินค้าทุกอย่างเราเน้นขายเร็วไปเร็วมาเร็วนะคะ ตัดใหม่เรื่อย 1,200 บาทนะคะ เราแบ่งปันพิเศษเลยนะคะ เราจะมาสุดๆให้ 1,200 บาท เดี๋ยวเราจะจัดโปรให้ท่านอยู่ 2 ตัวสุดท้ายนี้นะคะ 68 นะคะ เดี๋ยวจะมีคนน่ารักน่ารักมาจัดโปรให้ท่านนะคะ มาเลยค่ะน้องอองฟองนะคะ น้องอองฟองของพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่เล็กๆนะคะ ตอนนี้โตสูงกว่าคุณย่าแล้วจะมาจัดโปรให้ท่านนะคะ น้องอองฟองจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ 1,000 บาทค่ะนี่จัดโปรนะคะ โปรน้องอองฟองจัดโปรให้อก 40 นะคะ 1,000 บาทนะคะอ้าวสตาร์ทเลย 1,000 บาทนะคะ ตัวนี้ 1,000 บาทนะคะ น้องอองฟองจัดโปรให้ท่านนะคะ พิเศษ 1,000 บาทนะคะ แล้วมาตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้อก 38 นะคะ พูด 800 บาท
ตัวนี้อก38นะคะ800 บาทนะคะ
อัดกาวอย่างดีเลยนะคะ โอเค เป็นเสื้อทรงจิตรดานะคะ เท่าไหร่ซุปเปอร์รถ
800 บาท
โอเค 800 บาทนะคะ เราจัดโปรไปเลยนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาที่เข้ามาดูมาชมท่านใดอยากได้สินค้าอะไรก็ทักทายมานะคะ วันนี้เรามีกิ่งพร้อมขาย เรามีกิ่งพร้อมขายนะคะ วันนี้หลานสาวไม่ได้ไปโรงเรียนก็มาตลาดนะคะ ทุกวันนี้ไม่ค่อยอยากออกหน้ากล้องนางเป็นสาวนะคะ นางเป็นสาวนางดูแต่โทรศัพท์ ย่าก็ ทำเองลุยเองนะคะ ตั้งแต่เล็กๆสอนคุณย่าทำ YouTube ตอนนี้ใหญ่กว่าคุณย่าเดี๋ยวคุณย่าจะลองถอดส้นสูงออกนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือนี่นะคะ นี่นะคะ นี่คือตัวจริงตัวเป็นๆของคุณย่านะคะ อย่างนี้นะคะ เมื่อก่อนย่าสูงกว่าตอนนี้หลานสูงกว่าแล้วนะคะ ที่ทุกคนเห็นวรดาก็คือวรดาก็ต่อขาขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ต่อขาขึ้นมาแบบนี้เนาะหากท่านใดเข้ามาดูมาชมแล้วก็ขอบคุณ ท่านใดที่อุดหนุนก็ขอบคุณ ท่านใดที่ไม่อุดหนุนก็ขอบคุณ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ